สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านครับ กระผม นายธนกฤต รุ่งพรสิริมา ครูโรงเรียนบ้านบึงมนูญวิทยาคาร การจัดการเรียนการสอนตัวอย่างในรายวิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านบึงมนูญวิทยาคาร ได้ทำการจัดการเรียนการสอนเรื่อง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช การจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนได้สอบถามความเข้าใจของนักเรียนเกี่ยวกับคำกล่าวที่ว่า กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดี เพื่อเป็นการเปิดประเด็นในการเรียนการสอน เรื่องสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จากนั้นครูผู้สอนเล่าพระราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และวีรกรรมสำคัญของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และให้นักเรียนได้ทำการสรุปลำดับเหตุการณ์ต่างๆ เป็นไทม์ไลน์ จากนั้นให้นักเรียนเลือกเหตุการณ์สำคัญที่นักเรียนสนใจ มาเพื่อเป็นหัวข้อในการแสดงบทบาทสมมุติ หรือ role play เพื่อจัดการแสดงและถ่ายคลิปวิดีโอต่อไป เหตุการณ์ตัวอย่างที่นักเรียนได้เลือกมา คือเหตุการณ์การบุกตีค่ายโพธิ์สามต้น ซึ่งเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์หลังจากที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ทำการรวบรวมกำลังพลและต่อเรือจากอู่ต่อเรือที่จันทบูรแล้ว ได้บุกล่องแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นมาตีค่ายโพธิ์สามต้นของนายกองสุกี้จนแตกพ่ายไปในที่สุด
ย้ายพลขึ้นฝั่ง ขึ้นฝั่ง ในวันรุ่งเช้าพรุ่งนี้ ประมาณ6 โมงเราจะออกยึดทัพไปโจมตีพม่ากองทัพพระเจ้าตากลุย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวความและทุกมองข้ามตีแหกฝ่าวงล้อมลุยเพื่อมาข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไป
ทัพพระเจ้าตากบุก
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวความและทุกมองข้ามตีแหกฝ่าวงล้อมลุยเพื่อมาข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทา แผ่นดินไทยด้านเหนือทัพข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีเรื่องโลกนี้เป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความลาชัยเจ้าตาก
เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก กลับประเทศของแกไป ข้า
สรุปผลการจัดการเรียนการสอน นักเรียนสามารถแสดงสมรรถนะออกมาได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงบทบาทสมมุติ หรือการตัดต่อคลิปวิดีโอ อีกทั้งนักเรียนสามารถตอบจุดประสงค์การเรียนรู้ทั้ง 3 ข้อได้ คือ 1. เล่าพระราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ 2. สรุปวีรกรรมของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ 3. เห็นความสำคัญของวีรกรรมของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และนี่คือผลการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านบึงมนูญวิทยาคารครับ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ